อืม มื้อนี้มีนกแปลกๆมาพี่น้อง เห็นแวบๆ นกอิหยังน้อนี่ สนามหญ้าเป็นที่อยู่ของ เอ่อ นกของสิงสารสัตว์ เดี๋ยวก็แมว เดี๋ยวก็ เอ่อ อะไรนะ เม่น เออ ตัวเม่นก็มียามมื้อคืน นั่นน่ะ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นกอิหยัง นกหัวขวานติพี่น้อง เออ สิแม่นอยู่ยามมื้อคืน ยามมื้อคืนได้ยินเสียงมันอั่น ฮ้องปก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 อะ คือเสียงคือนั่นแหละ คือสับไม้ นกหัวขวาน คือมันเจาะไม้ อืม นกหลายโพด นกพิราบ นกอิหยังก็มีมาเต็มสนามอยู่ คันเรานั่งอยู่ในบ้านน่ะนะ อืม อีกาก็มี นกฮัมมิงเบิร์ดก็มี ตัวน้อยน้อยเหลืองเหลืองน่ะ อืม นั่นล่ะจ้ะ เข้าไปใกล้มันบ่ได้เดี๋ยวมันสิบิน ยืนถ่ายเบิ่งอยู่ในบ้านนี่แหละ อืม เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ คือเพิ่งสังเกตนี่แหละ นั่งอยู่ในบ้านบ่เห็นน่ะเนาะ บางทีถ้าเราอยู่สนามหญ้าก็จะบ่มีนกมาดอก นี่เรานั่งอยู่ในบ้านมันก็เลยมา หากินแมงกินตั๊กแตนกินหยังไปแล้ว สองปีก่อนนั่นอยู่สนามหญ้านี่มีแต่มีแต่หลุมเดะพี่น้อง เป็นรู อั่น ตัวตุ่นก็มี ตุ่นมันขุดหลุมขุดรูเต็มเลยสองปีก่อนนั่นน่ะ กว่าที่นกมันสิหลายก็สิแม่นญ้อนว่าอยู่นี่บ่มีหมาบ่แมแมวล่ะจ้ะ บ่ได้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว บัดนี้ อั่น มันก็ร่มนำแล้วมันก็เงียบบ่มีหยังรบกวนมัน มันก็เลยมาหลายล่ะคือ